เออถ้าเราถ้าเราปั่นไปสองเครื่องแล้วอะแล้วเราหลุดอะก็คือจบไงพี่เราเราแพ้เลย
ถ้า ถ้าถ้าถ้าเอิญหลุดเอาเบอร์เน็ตไหมพี่โอเคปะ
ทำไมวะพี่
ใช่กี้กี้จะโทรไปด่า
เดี๋ยวพี่ เอ้ย เบาคือ อืมอย่างนั้นแหละพี่คิดไม่ทัน
ฮะ เหรอโอเค
ขอโทษมาเช็ค perk กันอีกที
ปัดเดียวพิสูจน์ตนเราต้องทำได้แล้วก็อะดรีนาลีนครับ
ตายยากย่องไวหากล่อง ชัดชัด
พี่เติ้ล พี่เติ้ล
เฮ้ย
ครับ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 
ยังไม่ทันแข่งเลยหลุดเลยเหรอ
ขอ
ใจเย็นดิ
ขอขอนี่หน่อยขอ perk เช็ค perk ทีเช็ค perk ที
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
พี่เอาผู้นำสปินเบิร์ดเดินไวแล้วก็ฮิวตัวเองโอเค
โอเค โอเคกดเลย
โอเคครับ
เอ้ย
เพื่อนก็หลุดฮุก
โอเค ยืด
แทงหลังฟอร์พิเพิล
มีฟอร์ฟอร์ฟอร์โฟเออนั่นแหละ
เดี๋ยวพี่มาไปกินข้าวนะ
รอบ ฮะ
สวย
หยอกหยอกหยอก
เดี๋ยวกูหลุดเดี๋ยวผมหลุดตามไปเลยนะพี่
ไม่มีใครหยิบไอเทมไปนะ
ไอ้เหี้ยเดือนหมดหวังแล้วไอเดือนกูให้เดือนเก็บสี่รอบเนี้ยพี่ <laughs> เมื่อกี้ล้มเร็วจังวะห้าเครื่องมันล้มไปแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ใช่ปะ
ล้มล้มล้มหลายคนแล้ว
พี่กี้พี่กี้
ฮะ
ยี่ยี่ตั้งแต่ยี่สิบสี่ไปอ่ะพี่รอเลยถ้ายี่สิบสี่ผมไม่หลุดก็ยี่ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดอ่ะ
แต่แต่คนที่สามอ่ะโดนตียังวะ แต่คนที่สองอ่ะโดนสองรอบแล้วนะเห็นนะ
เราเราต้องรีบปั่นไฟพี่จำไว้ปั่นไฟให้เร็วเว้ย
พี่ใจสั่นวะ พี่จันใจสั่นวะ
จริงแล้ว ถ้าเราถ้าเราตายหมดแต่ถ้าเราปั่นไฟหมดก็คือ
เรา เราต้องปั่นดุเข้าใจปะ
ปั่นปั่นดุมากต้องปั่นให้ดุเลย
ปั่นปั่นดุ ปั่นให้ดุเลย
ปั่นให้ดุไปดิวะ
ปั่น
จุกไม่ดุแต่ปั่น
ปั่นไปแล้ว
เหมือน
ดุนะ
ยังไงวะ
ปั่นเร็วๆอ่ะ
เหมือนที่กี้เล่นคิวตอนเช้าใช่ไหม
อืมนั่นแหละจุก
เดี๋ยวปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปัง
จุกไม่ดุแต่ปั่นดุนะ
ต้องต้องเหมือนต้องเหมือนตอนเช้าเอ้ยต้องเหมือนเลทแพดเก่าๆพี่ที่แม่งแบบเฟืองแดงอ่ะกดปักปักปักติดทุกเครื่องไอ้เหี้ย
ต้องต้องปั่นต้องปั่นแล้วด่าเขาด้วยปะจะได้ดูไง
เฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่
อันอันนั้นไม่ใช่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 
ผมเกิดแมทเทพนะกับพีเติ้ล
ที่เกิดวันฟ้าหน้าต่างวันฟ้าตรงครับ
อีดอกกูอีดอก
ยาราไปกิ้ง เขาเล่นสวยปะ
ตรงนี้มีไม้บอกว่าวะเฮ้ยตรงนี้มันทำไมมันโล่งยังอะ
แทงรุน
โล่งบางโล่งบางจุดบางโล่งเลยพี่ ตัวหาอะไรวะพี่ พีเติ้ลมึงอ๋อไปไปไป
ปั่นอยู่คนเดียว
มาแล้ว killer
ตัวอะไร
มีเฮกรูนะพี่
ลิ้นลิ้น
ใจอุ้ยเหี้ย
อย่าโดนตีนะ
ผมเล่นให้อยู่
กูฉีกกูฉีกไปบ้านฟ้า
เหมือนจะหลุด
เจอเจอ
หลุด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 
เจอกูเจอกู
ปั่นแมทเทพเครื่องเดิมนะพี่
โอเค ปั่นอยู่บ้านฟ้า
อ้าวเหี้ยแล้วบ้าน
เฮ้ยกูอยู่บ้านฟ้ากูอยู่บ้านฟ้า
ชิบหายแล้ว
โอเคทิ้งละ
พี่ต้องฉีกอ่ะพี่ต้องฉีกให้เพื่อนอ่ะตอนนี้ผมปั่นแมทเทพอยู่นะ
มันเฟดนะมันเฟด
ได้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 
เหมือนจะมาเล่นกูมาเล่นกู
กูฉีกออกมาแล้วกูฉีกออกมาแล้วเอาโอเค
ได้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 พี่เติ้ลพี่เติ้ลมาปั่นไฟบ้านฟ้าต่อได้พี่แยกกันปั่นเลย
เหมือนจะมาเล่นกูนะมาเล่นกูนะ
เพื่อนก็มาปั่น
โอเค
ได้ได้ได้ผมปั่นแมทเทพนะพี่แมทเทพตรงรถแดงอ่ะข้างข้างบ้านฟ้าหลังข้าง
ลิกกี้อยู่ตรงไหนลิกกี้อยู่ตรงไหน
ไอ้หยาไอ้ยาเสียไม้ไววะ
เสียพี่อย่าไป save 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 พี่ save save ห้า
save save
โอเคโอเคโอเค
ไป ลิกกี้ save ไปลิกกี้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แมทเทพพี่
ไปหลบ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 ไปปั่นไฟไปปั่นไฟ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แมทเทพ
เขาเฟดเขาเฟดเขาเฟด
หกสิบเปอร์เซ็นต์แม่เทพหลุดแล้วบอก
เขาเพจไปไหนไม่รู้นะ
อยู่กับเอิญอยู่กับเอิญอยู่กับ้พี่เอิญปั่นไฟปั่นไฟสองคนปั่นไฟผมเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วบ้านแม่เทพอะแม่เทพอะ
เหี้ยเอ ย หลุดฮุกกู
เหี้ยแล้วเออว่ะไปบล็อกให้คนได้ไหม หรือปั่นก็ได้ตอนนี้ปั่นให้หลุดดู
ไอ้ที่แม่งเสียไหม แมทเทพอย่างไวเลยกูไม่น่านี่เลย
ไม่เป็นไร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 
ไอเด็กเหี้ย
ดีแล้ว save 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 save
เสร็จเสร็จเครื่องเสร็จเครื่องหนึ่งเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แมทเทพข้างข้างหนึ่ง
โอเคโอเค
เรา
ข้างหนึ่ง
ระวังคุมโซนนะระวังคุมโซน
ได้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 
เสร็จเครื่องหนึ่ง ผมปั่นบ้านฟ้าให้ต่อบ้านฟ้าไหนวะ
เออ
เฮ้ย
หลังบ้านฟ้าเหรอ
ฉีกฉีกฉีกไปปั่นบ้านใหญ่ฉีกไปปั่นในบ้านใหญ่เดี๋ยวมันคุมโซน
ได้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 
โอเคโอเค
น่าจะแขวนแถวแถวกลางแมปนะ เออ
เขาไปทางไหนบอกด้วยนะ
เทรด
เฟดครับ ผมจะไปบ้านฟ้าเดา
เจอกูเจอกู
ผมช่วยพี่เอิญได้นะ
โอเคโอเคไปช่วยอะไรไปช่วยอะไรไปช่วยอะไรพี่ปั่นอยู่เครื่องนี้
พี่พี่ปั่นไปพี่ปั่นไปพี่ปั่นไป
เครื่องนี้หกสิบเครื่องนี้หกสิบ
ผมฮิวเร็วนะพี่กลับบอก
ได้ได้ได้
โอ้ยอยู่กูอยู่กู
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้ตีโค้งมันอยู่ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ปั่นไฟพี่นี่นี่ตามผม ไปปั่นในบ้านใหญ่ก็ได้พี่
โอเคเดี๋ยวพี่ตามไป
อยู่บ้านฟ้า
ผมเจอตัวเต็มไฟผมเจอตัวเต็มไฟผมถอนตัวเต็มไฟอยู่
กูอยู่บ้านฟ้ากูอยู่บ้านฟ้า
ผมถอนตัวเต็มไฟอยู่
โอเคพับได้พับ
อุ้ย
ปั่นไปปั่นไปก่อนปั่นไปก่อนปั่นไปก่อน
โอ้เชี่ยกูวิ่งชิดหน้าต่างเวน
พี่พี่เอิญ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 ต้องฉีกไปหายจากแมปอะพี่
ปั่นมันใหญ่
ผมทำลายตัวเต็มไฟแล้ว
ใช่ใช่
สวยสวย
ไม่เจอกล่อง
ได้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 
มาปั่นบ้านใหญ่เลยปะ
มันมันเฟดนะมันเฟดนะมันเฟดนะ
โอเคเฮ้ยเมื่อกี้เอิญยืนนิ่งหลุดปะนะเอิญได้ยินปะเอิญ
ผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมฉีกไปช่วย
อยู่พี่
ไม่หลุดไม่หลุดไม่
อยู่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 นะ
ผมผมผม
หลุดไม่หลุด
killer อยู่หลังข้างข้างบ้านใหญ่นะหลังหลังบ้านใหญ่
โอเคโอเค เดี๋ยวขอแก้มือใหม่เมื่อกี้วิ่งชิดหน้าต่างไป
ผม เดี๋ยวผมฉีกเดี๋ยวผมฉีกไปช่วยพี่เดี๋ยวผมฉีกไปช่วยพี่เติ้ล
อะไรมันอยู่มันอยู่รอบๆนะมันอยู่รอบๆนะ
มีลอรี่มีลอรี่มีลอรี่ปั่นไปปั่นไปปั่นไป
อยู่กับกูอยู่กับกู แอล ที อยู่กับกู แอลที
ไปช่วยได้ปะ
พี่เติ้ลฮิวเลยพี่
พี่ได้แผนที่วะ เอามาทำไมวะ พี่ปั่นก่อนแล้วกัน เฮ้ยตัวนี้มันไม่มีนี่ไม่ใช่เหรอตัวนี้มันโมโมลี่อะไรโมลี่เขียวปะ
เขียวหรือเหลืองวะเนี่ย
โคตรจบเลย
โมลี่เหลืองใช่ไหม
ปั่นไปปั่นไปก่อนปั่นไปก่อนเลย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยมาเดินกระตุกวะเฮ้ยมาเดินกระตุกอะ
เฟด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 
เฮ้ยมาเดินกระตุก
ปั่นไปพี่
มาปั่นบ้านใหญ่มาปั่นบ้านใหญ่
ปั่นไปปั่นไป
อ้าวโทเทมไฟปลอมเหรออันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้พี่
ใช่น่าจะโทเทมไฟปลอมน่าจะโทเทมไฟปลอมมันเมานี่นะมันเมานี่
ขอคนปั่นหนึ่งคนขอคนมาช่วยคนหนึ่งพอ
กำลังไปกำลังไปกำลังไปปั่นไปไปไปละ
เฮ้ยนี่เจอโทเทมไฟปลอมมันนึง
โอเคโอเค
ใช่อย่าถอนอย่าถอน
เมื่อกี้กูถอดโดเรมเฮกรูนแตก <laughs> ที่มันโคตรรุนเลย
ดวงดีว่ะ
อุ้ย แย่ละ ฉีกเลย
เฮ้ยทำไมกระตุกวะทำไมเดินกระตุกวะเฮ้ย
พี่ต้นรอช่วยได้พี่
มันมันเป็นมันเป็นเพราะว่าดึงจากเสาพี่
พี่พี่ช่วยแล้วพี่ช่วยแล้ว
ไม่มีแรงคอ โอ้โหปลายย่างไม่ทัน แย่เอ้ยไม่น่าโดนตีเลยทีแรกอะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรปั่นเลยปั่นไปปั่นไปปั่นไปเอาให้เสร็จ
ไม่เป็นไร ต้องปั่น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 จะโดนคนละทีแล้วนะตอนเนี้ย
เอาให้เสร็จ ใครอยู่ข้างๆ
พี่เอิญ
ไม่เป็นไรเขาโมลิเกมไวไม่ได้ตัวเนี้ย
ใช่
เราต้องเครื่องนี้เก้าเก้าเลยนะเครื่องนี้เก้าเก้าเราไปปั่นโซนบ้านใหญ่นะเดี๋ยวมันคุมโซน
มันโมลี่เหลืองปะ ได้ได้ได้ ได้ได้ ได้ครับได้ได้
บ้านบ้านตรงกลางบ้านพี่ปั่นไปฮะเฮ้ยพี่ปั่นไปสิบยี่สิบอยู่มั้งลองมาเช็คดู
ได้ได้ผมปั่นอยู่มาบ้านฟ้าอยู่
มันเฟดไปไหนไม่รู้นะระวังนะระวังนะ
พี่เอิญ
มีสแตนดอร์แฮกรูนโทเทมไฟปลอม
เขามาเขามาเขามา
มา
โอเคโอเค
เจอกู
หลุดแล้วบอกหลุดแล้วบอกอยู่หรือปะ
ผมฉีกออกผมฉีกออกพี่เอิญพี่
เจอกูเจอกู
ไอ้เหี้ยเขาหลอก
เขาไล่อยู่เขาไล่อยู่ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
เขาหลอกเขาหลอกเฟดกูอะ
เจอกูเจอกู
พี่พี่พี่กี้อยู่ไหนผมไปช่วยผมไปช่วยนิว
มา
ปั่นไฟเลยเหรอหรืออะไร
ริมใส่ได้กี่เปิร์กวะพี่
ใส่เดสสามหรือเปล่าไม่แน่ใจ
สาม perk มั้งหรือเปล่า
ครบแล้วมั้ง
หมอปั่นบ้านใหญ่นะ
ใช่ตรงนี้ไม่มีโทเทมอย่าไปแงะนะ
บ้านใหญ่แม่งเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์นี่เครื่องที่ผ่าน
โอเคโอเค
ผมปั่นได้ผมปั่นอยู่สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะบ้านใหญ่
แล้วเครื่องนั้นนะ
เครื่องนั้นปล่อยไว้ก่อนพี่มันปั่นไม่ได้เขาจูนอยู่
ต้นระวังนะตัวนี้แม่งยืนหลอกเข้ามา
บ้าน
อุ้ย
โมลีได้แล้วนะ
เชี่ยลงไม้ไปแล้ว
รู้อย่างว่าโมลีได้มีเขียวอยู่
โม โมลี่เหลือง
โมลิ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 
มามาปั่นเลยปั่นเลย
อ๋อเออที่มันไม่ใช่ตัวรีฟีนี่ว่าลืมไป
อยากรู้ไหมเดือนเก็บเท่าไหร่
เท่าไหร่
เก็บอะไร
สี่
เก็บสี่แต่อีกคนนึงอ่ะหาหาไม่เจอตีลงไม่ไหนก็ไม่รู้เดือนบอก
ไปแล้วเครื่องนั้นเก้าเก้าไปแล้วใช่ปะ
ยังอ่ะพี่เขาเขาไปทางทางพี่ทางลอรี่อ่ะ
เอา
เอาพี่เอาพี่เอาพี่
เฮ้ยไม่ใช่แล้วเขาตามแมนหมูเขาตามแมนหมูตามแมนหมู
เจอลิกี้เจอลิกี้เจอลิกี้
แย่แล้วตรงนี้ไม่มีไม้โซนทีหนึ่ง
ปั่นบ้านฟ้าผมปั่นบ้านฟ้า
เจอลิสอง ตรงนี้มีเนี่ยกูล้มไม้ตรงนี้ไม่ทันเว้ยที่กูเล่นเมื่อกี้
ปั่นบ้านฟ้าต่อให้ปั่นบ้านฟ้าต่อให้
หลอกเฟดหลอกเฟด
เก็บสี่เก็บสี่
โอเคโอเค เราเราปั่นเครื่องให้เสร็จพี่เอ้ยพี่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 เดือนเขาเขาเก็บสี่ตอนเครื่องเท่าไหร่เสร็จป่ะหรือ
ร้อย
ไอเดือนเดือนเก็บสี่ตอนเครื่องที่อะไรเครื่องที่อะไร
สี่
เครื่องสี่
เขามาผมมา
เขาไปเขาทิ้ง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 
เครื่องที่สี่เราเราเราต้องปั่นเราต้องปั่นให้เสร็จเราต้องปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จเราต้องปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จย้ำว่าต้อง
ลิกกี้ปั่นบ้านฟ้าลิกกี้ปั่นบ้านฟ้า
โอเค
ปั่นให้เสร็จเครื่องเดียวสุดท้ายเครื่องสุดท้ายชนะเลย
พี่ช่วยหนึ่งหัวเก็บของปะ
ออกได้ออกเลยนะออกได้ออกเลยนะ
เชื่อเลย
ฮะ
ออกได้หนึ่งก็ชนะ
เครื่องนี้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 แปดสิบ
ให้เสร็จปั่นให้ปั่นให้เสร็จเครื่องเดียวชนะเลย
ออกสองอันนี้ออกสอง
อืม ใจพี่สั่นวะ
ปั่นให้เสร็จเครื่องหนึ่งชนะได้เลยพี่ให้เสร็จเครื่องเดียวพอ
เฮ้ยใช่
ที่ใจสั่น
เฟดไปทางบ้านฟ้าหลังเนินหลังเนินฟ้าหลังเนินบ้านฟ้า
เฮ้ยมันไปทางนั้นนะมันไปทางนั้นไปบ้านฟ้าไปบ้านฟ้า
แย่ละ
สวยชนะแล้ว
สวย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 
อุ้ย
มาเอาพี่มาเอาพี่ไปช่วยได้
ไอเดือนเดือน
ไดฮาร์ดเร็วไป
นะไปช่วย
มึงเก็บสี่ตอนเครื่องเท่าไหร่นะเปิดประตูเปิดเปิดประตู
พี่พับเลยนะพี่ play safe เลยนะ
เก็บสี่เครื่องสี่ไง
เครื่องสี่เหรอโอเค
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยื้อให้ออกเดี๋ยวพี่ยื้อให้ออก
ได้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  มาแล้วพี่อยู่ด้วยกัน
เฟดเฟดเฟด
มันเฟดมันเฟด
อุ้ย
น่าจะโดนน่าจะโดน
เปิดประตูเปิดประตู
เปิดทันปะ
ไม่ทันพี่ยังไม่ได้เปิดเลย
มันมันไปมันไปมัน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 ไม่อุ้มมันไม่อุ้มมันไม่อุ้มมันไม่อุ้ม
มันมันไปมันไปมันไปมันอุ้ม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 
เนียนมาช่วยพี่ได้คนหนึ่งเนียน
เฟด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  ไปแล้ว
หาคนไม่เจอว่ะ
เราชนะแล้วพี่เราปั่นเครื่องครบแล้วอะ
ตรง โอเคโอเคเขา
มัน เออเดือน
มันหาไม่เจอสะ หาเอ็นเกมฆ่าตายเรียบร้อย
แกไอ้นี่ไม่เหรอแกไปไว้มันตรง
อุ้ยสวยสวยเอิญเอิญสวยเอิญสวย
สวยตรงนี้ไม่ตรงนี้ไม่ประตูตรงนี้ไม่ประตู
ประตูไม่ใช่เหรอวะเดือน
ตามมา
ไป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 พี่พี่พี่ต้องแอบอ่ะเดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผมเปิดให้เดี๋ยวผมเปิดให้
ไปเปิดประตู โอเคโอเค
มาบล็อกเอิญคนหนึ่ง
จำได้เลยว่าเดือนไป
ผมผมมาแล้วเปิดประตูอยู่นะ
เปิดประตูไว้
หาอีกคนไม่เจอ
ผมเปิดประตูบ้านฟ้านะกำลังเปิดกำลังเปิดกำลังเปิดนะกำลังเปิด
โอเค
สิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
เอิญเอิญเอิญเล่นอยู่บ้านใหญ่เอิญเล่นอยู่บ้านใหญ่
ได้ได้เอาจริงรอบสองก็จบแล้วพี่เราชนะตั้งแต่
เอิญต้องล้ม สวย
เราเราชนะตั้งแต่เครื่องแล้วพี่เอาจริงอ่ะ
เหลือสองจุดแปดจ้ะ
อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บ้านฟ้าประตูอ่ะหกสิบหกสิบ
มีหิวหน้าประตูนะ
เอิญอยู่บ้านใหญ่เอิญอยู่บ้านใหญ่
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ แปดสิบแปดสิบสิบเก้าสิบร้อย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 เสร็จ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 ออกออก
โอเค เปิดเลยเปิดเลย
ออกไม่ออก
ไปไปไปก่อนไปก่อนไป
หิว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 ก่อนหิวหิวก่อน
ไม่ต้องฮิวเดินออกเลยออกเลย
เขาเขามาแล้วบอกเลยนะ
ได้ได้ดูอยู่
เขาอยู่บ้านใหญ่กับเอิญเขาอยู่บ้านใหญ่กับเอิญ
ยิ่งเราออกคือเราชนะได้แล้วนะพี่
จีดไปใกล้ประตูวันนี้หน่อย
เอิญมาได้ปะ
มาได้เปล่าผมต้องบล็อกมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอิญเอิญไปไม่ได้เอิญไปไม่ได้
ไปบล็อกมาหรือจะเอาออกแค่นี้พอพี่
สเต็ปโอนี้ผม
ไปรอรอหน้าประตูก่อนยังไงเราก็ชนะอยู่แล้ว
ตาย
รอหน้าประตูคนหนึ่งไปรอหน้าประตูพี่เปิดกล่องให้เฉย
ทำไมเราอยากได้กุญแจขนาดนั้นเหรอ แต่โดนดึงหลังหานะพี่น่ะ
ทำดีมากเดือนพี่รักเดือนมากทำดีทำดี
เอ๋
สวย เปิดกล่องเล่นดูไหม
เอาอีกแล้วเหลืองนี้
อะไร
กล่องม่วง
โหกล่องพ่วงมาตอนนี้อ่ะฮัลโหลได้อะไร
สวยปะ สวย
ทำไมแมตช์นี้กูตายคนเดียวอ่ะ
เขาเขาเขายากไหมเขายากไหมไม่ไม่พี่เอิญตายด้วยพี่เอิญ
ไม่ได้ตายคนเดียวเอิ้นก็ตายด้วย
เออ
ตัวหนึ่งจุกได้มีคนหนึ่งจุกได้
แต้มกูเยอะทำไมแต้มกูเยอะจังวะ
เลย ถ้าถ้าเดินไล่
สองหมื่นเลย ทำอะไรบ้างเนี่ย
ถ้าเดิน ถ้าเดินไล่เขาต่อเดินน่าจะ เขาน่าจะชนะ ถ้าไล่เขาต่อนะ ถ้าไล่เขาต่อเขาน่าจะชนะแหละ
จีจีเฮ้ย
สรุปเหมือน
แคปหน้าจอ
แคปแคปหน้าจอ
ผมไม่มี perk
เลยนะครับ
แคปหน้าจอ
อะ ตอนเนี้
ครับ
เดี๋ยวแพ้ไม่ทัน
ยเหมือนผมไม่มี perk อะ
ดู
เฮ้ยเขาใส่ได้สี่ perk ใช่ไหม
ใส่ได้สี่เปิดใช่เปล่าวะ
ใส่ได้สี่
ใช่ใช่ใช่ใส่ได้สี่ทีคนละทัวร์เฮียจำผิดอีกแล้ว <laughs> ชอบจำสลับทัวร์กันอ่ะ
ยังปอกกำบังดีแล้วถอนโทเทมทุกอันนะไม่งั้นชิบหายนะ
เดี๋ยว
<laughs> ไม่งั้นชิบหายนะ ดีนะถอน